อุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้น 1 องศากำลังทำให้กรุงเทพลุกเป็นไฟ และมันอาจคร่าชีวิตคนกรุงได้ ไม่แพ้อุบัติเหตุบนท้องถนน หากปล่อยไว้แบบนี้ไม่เกิน 25 ปี เราอาจไม่สามารถใช้ชีวิตกันกลางแจ้งได้อีกต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
EP นี้นะโอจะขออนุญาตพูดกับคนกรุงเทพโดยตรงเลย โดยเฉพาะใครที่อาศัยอยู่ที่เขตปทุมวัน บางรัก แล้วก็ราชเทวีต้องฟังเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะมีผลการศึกษาตีแผ่ออกมาจากธนาคารโลกแล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะได้มีการศึกษารายงานพลิกโฉมกรุงเทพให้เย็นสบายแก้ปัญหาความร้อนเพื่อมหานครที่น่าอยู่ค่ะ โดยพบข้อมูลหลายข้อเลยที่น่าตกใจมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันนี้เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยกำลังเผชิญนะคะกับสิ่งที่เรียกว่าภาวะความร้อนในเมืองที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น กลายเป็นเหมือนเกาะความร้อนเป็นปรากฏการณ์ที่พื้นที่ในเมืองเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าพื้นที่โดยรอบเมืองนะคะ โดยเฉพาะบางพื้นที่ที่แม้จะกรุงเทพเหมือนกัน แต่อุณหภูมิกลับร้อนกว่าเขตอื่นๆ 3 เขตโชคร้ายก็คือราชเทวี บางรักแล้วก็ปทุมวันแหละค่ะ มีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ย 2.8 องศาเลยทีเดียว โดยเฉพาะเวลากลางคืนเพิ่มสูงกว่า 6 องศาเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นผลมาจากวัสดุก่อสร้างอาคารสูงตึกรามบ้านช่องต่างๆนะคะ พื้นผิวคอนกรีตที่หนาแน่นมันมักจะสะสมความร้อนไว้เป็นอย่างดี แล้วก็จะคายความร้อนออกมาในเวลากลางคืนแบบช้าๆ ยิ่งนอนก็ยิ่งร้อน ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชากรบริเวณนั้น ที่สำคัญก็บอกว่าในช่วง 40 ปีที่ผ่านมากรุงเทพมหานครนะคะมีวันที่อุณหภูมิสูงกว่า 35 องศาเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 100 วันต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ถ้ายังปล่อยให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ต่อไปในปี 2643 นะคะจะมีวันที่อุณหภูมิสูงกว่า 35 องศาเกือบครึ่งปี หรืออยู่ที่ประมาณ 153 วันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โหคุณพระแค่ทุกวันนี้นี่ก็จะตายอยู่แล้วนี่ 35 องศากันครึ่งปีเลยเหรอคะทั้งที่ในอดีตเนี่ยกรุงเทพนะคะเคยมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่สูงสุดเนี่ยประมาณ 28-30 องศาเท่านั้น หลายคนอาจฟังดูว่าตัวเลข 1 องศามันน้อย แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรง เหมือนที่เยอรมนีและก็เบลเยียมเมื่อปี 2021 เกิดเหตุการณ์มหาอุทกภัยน้ำท่วมรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษจากฝนที่ตกหนัก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พูดตรงกันนะคะว่าเป็นผลพวงมาจากภาวะโลกร้อนค่ะ หรือในปี 2022 ที่อินเดียและปากีสถานมีผู้เสียชีวิตนับพันคนเลยจากเหตุการณ์คลื่นความร้อนมรณะสูงกว่า 50 องศาปกคลุมไปในหลายเมืองใหญ่ เช่นเมืองจาโคบาบัตและกรุงนิวเดลี หากเราปล่อยให้อุณหภูมิของกรุงเทพมหานครเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นสูงอีกแม้เพียงแค่ 1 องศาเท่านั้นเนี่ยจะทำให้มีผู้เสียชีวิตจากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นถึง 2,300 กว่ารายต่อปีเลยทีเดียวค่ะ มันพอๆกับสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในปี 2565 ต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นถึง 17,000 ล้านบาทต่อปี หรือเพิ่มขึ้น 400-450 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ และสุดท้ายหากเราปล่อยแบบนี้ต่อไปในอีก 25 ปีข้างหน้าหรือในปี 2593 นะคะผู้คนอาจทำงานในช่วงเวลากลางวันไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะหายนะที่ผมพูดมามันอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆมันเป็นแค่การคาดการณ์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตและเราทุกคนยังสามารถจะเปลี่ยนมันได้นะคะแปลว่าเรายังมีโอกาสหยุดยั้งแต่คำถามสำคัญคือเราจะทำยังไงกันดีให้โลกและกรุงเทพมหานครมีอุณหภูมิที่เย็นลงปัจจุบันมีสิ่งที่กรุงเทพทำไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ครบ1ล้านต้นและสร้างสวนขนาดเล็ก15นาทีให้ประชาชนเนี่ยออกจากบ้านปุ๊บสามารถเจอพื้นที่สีเขียวได้ปั๊บในเวลาไม่เกิน20นาทีโครงการ Metro Forest นะคะป่าใจกลางเมืองกรุงพัฒนาโดยภาคเอกชนป้ายรถเมล์สบายสแควร์นะคะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ช่วยเกิดความร่มเย็นหรือแม้แต่ระบบ District Cooling นะคะนี่ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันในภาคเอกชนพัฒนาขึ้นมีการใช้แล้วในหลายห้างใหญ่เนาะก็คือการผลิตระบบความเย็นเพียงที่เดียวนะคะแล้วก็ส่งความเย็นต่อไปในตึกอาคารใกล้เคียงกันผ่านท่อขนาดใหญ่โดยไม่จำเป็นจะต้องมีการติดแอร์หรือว่าคอมเพรสเซอร์แยกกันให้สิ้นเปลืองทั้งพลังงานแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซ CO2 ประหยัดพลังงานได้สูงถึง 50% จากการใช้แอร์เครื่องปรับอากาศในปัจจุบันเลยแต่แน่นอนนะคะว่าแม้จะมีสิ่งที่กรุงเทพทำไปแล้วแต่มันก็ยังมีสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและรายงานแนะนำว่าต้องทำแต่มันคงทำสำเร็จไม่ได้หากทุกฝ่ายไม่ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นหาพื้นที่ผังเมืองกาออกมาเลยนะคะจากการเช็คและตรวจสอบว่าพื้นที่จุดไหนบ้างที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัดเป็นเกาะความร้อนที่ร้อนมากๆจัดสรรทรัพยากรนะคะเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้เพิ่มติดโครงสร้างต่างๆให้ร่มเย็นค่ะ2นะคะก่อตั้งมาเลย Chief Heat Officer คนหรือหน่วยงานที่จะมาดูแลภัยพิบัติด้านคลื่นความร้อนให้กับกรุงเทพมหานครโดยตรงจะได้เป็นเจ้าภาพหลักจุดเดียวในการจัดการทุกอย่างสักทีนะฮะปรับกฎหมายบังคับให้ตึกใหม่นะคะจำเป็นต้องมีพื้นที่สีเขียวเนาะแล้วก็สร้างหลังคาสะท้อนแสงจะกี่เปอร์เซ็นต์กี่สัดส่วนว่ากันไปเปิด Cooling Center หรือว่าศูนย์หลบร้อนไปเลยสำหรับภาคประชาชนใช้กันได้สาธารณะตามวัดตามโรงเรียนนะคะหรือว่าห้องสมุดสาธารณะต่างๆทำระบบสื่อสารแจ้งเตือนเช่น T-Alert เตือนภัยพิบัติทุกอย่างนะคะให้ใช้ได้จริงแล้วก็มีประสิทธิภาพทันใจสักทีสื่อสารได้กับคนทุกกลุ่มในประเทศไทยเลยก็ได้ยิ่งดีนะคะไม่ต้องจำกัดแค่พื้นที่กรุงเทพอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้มีมานานแล้วนะคะซึ่งมันจะดีมากถ้าสามารถเอามาใช้กับภัยพิบัติจากความร้อนแบบนี้ได้ สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องของภาวะโลกเดือดหรือว่าอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคุณอาจจะมองว่ามันแค่เพิ่ม1องศาแต่นั่นอาจจะหมายถึง1ชีวิตที่หายไปก็ได้ไม่อยากให้ทุกคนถามนะคะว่าใครจะต้องทำอะไรแต่โออยากให้ทุกคนเนี่ยมาคิดใหม่นะคะว่าเราช่วยกันทำยังไงให้โลกนี้แล้วก็กรุงเทพมหานครมีอุณหภูมิที่เย็นลงกลับมาเย็นสบายแล้วก็กลายเป็นมหานครที่น่าอยู่เพื่อทุกชีวิตทุกคนอีกครั้งค่ะสุดท้ายทุกคนคิดเห็นยังไงเราจะช่วยทำให้กรุงเทพเย็นลงได้ยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะและสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบคอนเทนต์ของเราเจ้าโอฝากหน่อยนะคะช่วยกันเป็นกำลังใจด้วยการกดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์เรื่องนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ